แท็บเล็ตnumvibeรุ่น P หกสิบ Pro Max รุ่นนี้นะครับ จะสามารถดูหนังดูซีรีส์ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ แอปแรกนะครับ ไอขวายยี่นะครับ สะกดถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหนังเจอซีรีส์เต็มเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าเราชอบดูหนังดูซีรีส์เรื่องอะไรนะครับ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผมสำหรับแอปนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแอปแรกนะครับ แอปต่อมานะครับ วี ที วี ตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้าหลักของแอป วี ที วี แล้วนะครับ ก็ลองเลื่อนดูนะครับ มีหนังมีซีรีส์เต็มเลยนะ ก็ลองเลือกดูกันได้นะครับ มีหนังมีซีรีส์ให้เราเลือกเพียบเลยนะครับ มีหนังต่างประเทศด้วย อ่ะ อันนี้ก็เป็นแอปที่สองนะครับ แอปที่สามนะครับ อ่านว่าอะไรครับเนี่ย แอปที่สามมาเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีหนังมีซีรีส์ให้เลือกเต็มเลยนะครับ หนังสนุกสนุกเยอะแยะเลยนะ ทั้งไทยทั้งเทศนะครับ โอเค อ่ะ ลองเลือกดูกันได้นะครับสำหรับแอปนี้นะ